สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 นะครับสำหรับเรื่องการหารเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เรามาดูก่อนครับว่าการหารเลขยกกำลังเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีสมบัติอย่างไรนะครับ จากสมบัตินี้นะครับ a ยกกำลัง m หารด้วยนะครับ a ยกกำลัง n เราจะสังเกตว่าฐานของเลขชี้กำลังเหมือนกันนะครับ และ m กับ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ก็คือเลขยกกำลังนะครับที่มีฐานเท่ากันนะครับ ฐานเหมือนกันนะ ให้นำเลขชี้กำลังหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ ที่เรามาลองมาดูตัวอย่างกันนะครับอ๋ออันนี้ง่ายๆนะครับ a ยกกำลัง n นะครับ เท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลังลบ n นะครับ ตรงนี้นะครับ a ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 นะครับ หรือข้างบนเนี้ยจะเขียนใหม่ก็ได้เป็นนะครับ เขียนใหม่เป็น a ยกกำลังลบ n เท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง n แบบนี้ก็ได้นะครับ สลับข้างกันนะครับตรงนี้นะครับ เขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเลขชี้กำลังที่เป็นบวกนะครับ จากข้อ1นะครับ 5 ยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังมันเป็นลบใช่ไหมครับเราก็จับมา5ถ้า5ยกกำลังลบ3เท่ากับ1ส่วน5ยกกำลัง3ครับทำให้มันเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับลบ5ยกกำลัง7ตัวเนี้ยสังเกตดูว่าตัวเนี้ยเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบนะครับตัวนี้เป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันนะครับ เวลามาทำนะครับตัวนั้นจะเปลี่ยนนะครับเลขชี้กำลังจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือลบ5ยกกำลังลบ7เท่ากับ1ส่วนลบ5ยกกำลัง7นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะนะครับ x ยกกำลังลบ3 y ยกกำลังลบ1เขียนใหม่ได้เป็น1ส่วน x ยกกำลัง3 y ใช่ไหมครับ y นี่ก็ยกกำลัง1นะถ้าไม่เขียนคือยกกำลัง1ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ 2x ยกกำลังลบ5กับ3กับ y ยกกำลัง3ก็ได้เท่ากับอะไรครับ2นะครับ x ยกกำลัง5เห็นไหมครับเอาลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ ส่วนด้วย y ยกกำลัง3นะครับ ตัวนี้นะครับ เขียนจำนวนต่อไปนี้ให้มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบนะครับย้ำเต็มลบโอ้ง่ายเลยครับผมอันนี้เอาขึ้นมาข้างบนเนาะได้อะไรครับ3ยกกำลังลบ2อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนนะครับได้ลบ12ยกกำลังลบ5 1ส่วน a ยกกำลัง7เอาขึ้นมาข้างบนครับ a ยกกำลังลบ7นะครับ อันนี้ง่ายเลย 0.2 ยกกำลังลบ3นะครับอันนี้ง่ายเลยนะ ให้ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0นะครับหาผล หารของเลขยกกำลังต่อไปนี้ โอเคถ้าเจออย่างนี้เราจะทำยังไง จะเห็นว่า มีการคูณกันด้วยการหารกันด้วยใช่ไหมครับการคูณต้องทำยังไงครับการคูณต้องเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถ้าฐานเหมือนกันนะฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกัน คูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันทำ โอเคนะครับคูณกันก่อนนะครับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ตัวนี้ครับ5ยกกำลัง2บวก5ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย5ยกกำลัง3 5ยกกำลัง2บวก5เท่ากับ5ยกกำลัง7นะครับหารด้วย5ยกกำลัง3ฐานเหมือนกันและเอาหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เท่าไหร่ครับ5ยกกำลัง7ลบ3เหลือ5ยกกำลัง4นะครับนี่คือคำตอบ นะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับให้ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0นะครับที่ไม่ใช่0หาผลหารของเลขยกกำลังต่อไปนี้ตัวอย่างที่3นะครับโอ้วันนี้ง่ายเลยครับ ได้อะไรครับ ฐานเหมือนกันและ นำกำลังไปลบกันได้ a ยกกำลัง10ลบ16นะครับ อ๋อ ใช้ตัวนี้นะครับ แยกกัน อันนี้เอาลงมาข้างล่างนะครับ a ยกกำลังลบ 10 นะครับเอาลงมาข้างล่าง คูณกัน อ๋อ ใช้สมบัตินี้นะครับ คูณกันนะครับ นำกำลังมาบวกกันนะครับ ได้ a ยกกำลัง 6 หรือเราจะใช้ a ยกกำลัง 10 ลบ 16 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ได้ a ยกกำลังลบ 6 แล้วก็เราก็มาทำให้เป็นส่วน นี้จะง่ายกว่านะครับ ข้อถัดไปครับ ให้ a เป็นจำนวนใดที่ไม่ใช่0จงหาค่าของตรงนี้นะครับ ปุ๊บ อันนี้ง่ายเลย คูณกันนำกำลังไปบวกกันนะครับ ได้อะไรครับลบ5บวก3เท่ากับลบ2นะครับ ก็คือ1ส่วน a ยกกำลัง 2 นั่นเองนะครับ ให้ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่0นะครับ ดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ a อันนี้หารกันนะครับ เราก็นำกำลังมาทำอะไรครับ อันนี้จะมองยากหน่อยนะครับ ถ้านะครับ เขียนเป็นอย่างนี้ล่ะ ครูเคยสอนละตอนอยู่ม.1 อันนี้คืออะไรครับ6บวก2นั่นเองใช่ไหมครับ ได้อะไรครับ นั่นไงเท่ากับ8เหมือนกันนะครับ วิธีไหนง่ายนักเรียนเลือกใช้นะครับ อีกตัวอย่างครับ จงหาเป็นผลสำเร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ ผลสำเร็จนะครับ เราก็เช็คก่อนว่ามีอะไรอยู่ข้างในที่เหมือนกันบ้าง มี x มี x มี y มี y จับคู่กันครับ มันหารกันนะครับ เห็นไหมครับ y ตรงนี้นะ 2 ข้างล่างลบ1 5 นะครับ ดึงมาข้างล่างลบ3นะครับ ได้อะไรครับ นี่2ลบ1เหลือ1 5ลบ3เหลือ2นะครับ คูณตัวนี้เข้ามา อันนี้เป็น1นะ1คูณ4ได้4คูณเข้ามา4คูณ2เป็น8นะครับ โอเค นะครับ ดูตัวอย่างนี้บ้างนะครับ ขอตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ทำยังไงดีเอ่ย เล็งก่อน มี A มี B มี A ยังไงบ้าง เอาข้างบนนี้ซะก่อนนะ A 6 A 1นะครับ B 13 B 4เนี่ยมาเขียนปุ๊บข้างล่าง A 11 B 4ทีนี้ทำในรูปการคูณก่อนนำกำลังมาบวกกัน อันนี้บวกนะครับ อันนี้บวกเนาะ อันนี้บวกนะครับ ได้ 7 นะครับ6บวก1เป็น 7 13บวก4เป็น 17 นะครับ โอเค ทีนี้เราเช็คอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันหารกันอยู่ใช่ไหม เราก็จัดการกันเลย อันนี้เป็นลบใช่ไหมครับ อันนี้เป็นลบได้อะไรเอ่ย โอเค นี่คือคำตอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็มีตัวอย่างให้เราดูเพียงแค่นี้นะครับ ในโอกาสในคลิปถัดไปนะครับ จะมีตัวอย่างอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ